ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับก็ตามปกเลยนะครับน้องๆพี่จะมาสอนรับลูกซองควงดีแท็กถาวรนั่นเองนะครับน้องรับได้ทุกคนนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับวันนี้แรงมากๆเลยนะครับคลิปนี้นะครับน้องๆก็คือใครที่เข้ามาแล้วนะครับไม่ดูก็ถือว่าพลาดมากๆเลยนะครับน้องๆพี่บอกเลยนะครับน้องๆก็คือทางด้าน Garena Free Fire หรือว่า GM นะครับได้แจกลูกซองควงดีแท็กถาวรนั่นเองนะครับน้องรับได้ทุกคนด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้นะครับก็ติดตามคลิปแล้วกันนะครับน้องๆแต่วันนี้นะครับเนาะพี่มีกิจกรรมมาให้เล่นด้วยนะครับน้องๆก่อนที่จะไปลูกซองควงนะครับก็คือวันนี้พี่มีแจกเพชรด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ UID หรือว่าชื่อเฟซตัวเองมาได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆก็คือกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วนะครับเนาะก็แบบว่าถ้ามีคนดูครบ 9,000 คนเมื่อไหร่นะครับน้องๆก็มาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกบัตร Garena 2ใบแล้วก็ตัวละครเอล็อก1ตัวนั่นเองนะครับแล้วก็พี่ขอบอกข่าวดีก่อนละกันนะครับน้องๆก็คือวันพรุ่งนี้นะครับพี่จะแจกบัตร Garena มูลค่า 200 บาทนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็น EP ที่ 8 แล้วนะครับน้องๆถ้าใครอยากได้นะครับวันพรุ่งนี้ตอน 10 โมงเช้านะครับก็รอได้เลยนะครับน้องๆอย่าว่าพี่ไม่บอกนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นตอน 10 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับพี่จะมาแจกบัตร Garena ต่อ EP 8 นั่นเองนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าต้องการบัตร Garena หรือว่าต้องการเพชรนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาน้องๆก่อนที่จะแบบว่าไปเอาบัตร Garena หรือว่าไปเอาเพชรนะครับพี่ขอรายงานกิจกรรมสักนิดนึงก่อนนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับวันนี้นะครับพี่จะพาไปรับลูกซองควงดีแท็กนะครับน้องได้ทุกคนด้วยนะครับเนาะแต่ก่อนที่จะไปรับนะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมสายฟรีนิดนึงก่อนละกันนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือจะเริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่จะมาถึงนะครับเป็นต้นไปนั่นเองนะครับเนาะหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าวันที่ 23 เป็นต้นไปนั่นเองนะครับเนาะเล่นได้จริงๆนะครับน้องๆก็เป็นวันเสาร์นะครับน้องๆก็เป็นวันที่ 24 นั่นเองนะครับน้องๆก็น่าจะเล่นได้ทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมแม็กลาเลนนั่นเองนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 23 นะครับเนาะยาวไปถึงวันที่ 3 เลยนะครับน้องๆก็เป็นวันที่ 3 เดือนหน้าเลยนะครับน้องๆเราก็พี่บอกเลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับของฟรีเยอะมากนะครับน้องๆก็คือมีชุดผู้ชายด้วยนะครับเนาะแล้วก็ที่แรๆเลยนะครับน้องๆก็คือมีบัตรอีโว3ใบนะครับเนาะแล้วก็มีร่มแม็กลาเลนด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ยังมีทางด้านของกระเป๋านะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับเนาะอยากได้ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับจะเริ่มเล่นได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่มีเวลานะครับน้องๆก็สามารถเข้ามาเล่นตอนเย็นได้เหมือนกันนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับอยู่กับเรายาวๆนะครับน้องๆก็คือยาวจนไปถึงเดือนหน้าวันที่ 3 เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็แจกเยอะแยะมากมายอย่างที่พี่บอกแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ที่หลักๆเลยนะครับน้องๆก็คือเป็นบัตร EVO นั่นเองนะครับเนาะก็3ใบเลยนะครับแล้วก็ชุดผู้ชายนั่นเองนะครับรับกันได้ ยกเซิร์ฟหรือว่ารับกันได้ทุกคนนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับเรื่องลูกซองควงนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็คือเป็นกิจกรรมโพไฟนั่นเองนะครับน้องๆก็คือนี่เลยนะครับเนาะสำหรับทุกคนนะครับที่กำลังเชียร์ภาคเหนืออยู่นะครับน้องๆก็คือตอนเย็นวันนี้นะครับเนาะก็แบบว่า 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นการแข่งขันภาคเหนือนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยู่ภาคอะไรนะครับก็สามารถส่งกำลังใจได้เหมือนกันนะครับน้องๆก็คือของขวัญนะครับหรือว่าของรางวัลนะครับมีแจกเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะเราจะได้รับฟรีๆนะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของบัตรสร้างห้องนะครับอันแรกนะครับเราได้บัตรสร้างห้องไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็อันที่2นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของลูกซองควงดีแท็กนั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าเข้าไปดูกิจกรรมของเขานะครับหรือว่าเข้าไปดูการแข่งขันนั่นเองนะครับน้องๆก็เป็นแบบว่า 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเองนะครับเนาะก็จะเริ่มแข่งขันกันแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ลูกซองควงถาวรนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้แจกแน่นอนนะครับน้องๆก็รอได้เลยนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆก็คือเข้าไปดูการแข่งขันหรือว่าเข้าไปดูไลฟ์สดด้วยนะครับเนาะก็ชมได้หลายทางมากนะครับน้องๆก็คือทางแรกนะครับก็เป็นทาง Facebook นะครับเนาะแล้วก็อันที่2นะครับน้องๆก็เป็นทาง YouTube นั่นเองนะครับเนาะก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับน้องๆก็คือ Garena Thailand นะครับเนาะก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็สำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ลูกซองควงนะครับเนาะแล้วก็มีบัตรสร้างห้องด้วยนะครับน้องๆก็คือบัตรสร้างห้องนะครับก็แจกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากสร้างห้องเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะครับแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ลูกซองควงนะครับน้องๆก็คือเขาจะแจกให้ทุกคนแน่นอนนะครับเนาะสำหรับทุกคนที่แบบว่าเข้าไปดู stream หรือว่าเข้าไปดูการแข่งขันนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ไม่เข้าไปดูนะครับก็ไม่มีโอกาสได้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือใครที่อยากได้นะครับต้องเข้าไปดูการแข่งขันนะครับเนาะการแข่งขันนะครับน้องๆก็คือไม่ได้แข่งดึกจนเกินไปนะครับน้องๆก็คือการแข่งขันนะครับจะเริ่มตั้งแต่ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับก็ว่างเวลานี้นะครับน้องๆก็สามารถเข้าไปดูการแข่งขันกันได้นะครับเนาะก็ถ้าเชียร์คนไหนนะครับน้องๆก็เชียร์ได้เลยนะครับเนาะเราก็รอลุ้นเอากล่องลูกซองควงด้วยนะครับว่าเขาจะแจกแบบไหนนะครับน้องๆแต่ประกาศมาแล้วนะครับเนาะว่ามีข่าวมาแล้วนะครับน้องๆก็คือจะแจกให้ทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับทุกคนที่แบบว่าเข้าไปดูการแข่งขันนั่นเองนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็เป็นทางด้านของลูกซองควงถาวรนั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือโทเค็นล้อไฟนะครับไม่ได้บั๊กอีกต่อไปแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากหาได้เป็น10 อันนะครับน้องๆก็คือสามารถกลับไปดูคลิปเก่าพี่ได้นะครับเนาะก็เป็นคลิปล่าสุดเลยนะครับน้องๆพี่ก็สอนไปแล้วนะครับเนาะวันหนึ่งนะครับหาได้เป็น10อันนะครับเพื่อมาแลก skin ปืนแล้วก็ skin รถแบบนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ skin ปืนอยากได้ skin รถนะครับอยากได้วันเดียวนะครับน้องๆหรือว่าอยากหาได้เยอะๆนะครับเนาะก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าพี่ได้นะครับพี่ทำคลิปสอนไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเรื่องโทเค็นนะครับน้องๆก็คือถ้าคนไหนยังบั๊กอยู่นะครับก็ให้แจ้งฝ่ายบุคลากรไปเลยนะครับเนาะแต่ตอนนี้นะครับน้องๆก็คือ GM ได้แก้แล้วนะครับก็แทบจะไม่บั๊กแล้วนะครับน้องๆเพราะว่าทุกคนนะครับก็เป็นปกติหมดทุกคนแล้วนะครับเนาะก็สำหรับน้องๆคนไหนที่บั๊กก็แจ้งไปได้เลยนะครับน้องๆเดี๋ยวเขาแก้ไขให้ละกันนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเป็นทางด้านของ skin ปืนถาวรเหมือนกันนะครับน้องๆก็คืออันนี้นะครับก็7 skin ปืนนะครับเนาะก็7ถาวรเลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่า เพิ่งสร้างรหัสใหม่หรือว่าเพิ่งเล่นเกม Free Fire นะครับน้องๆหรือว่าเพิ่งสมัคร ID มาเลยนะครับไม่มี skin ปืนนะครับกิจกรรมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับแจก skin ปืน7 skin นะครับน้องๆก็มีทางด้านของ AK นะครับเนาะ SCAR นะครับน้องๆเราก็มีลูกซองควงด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆก็คือมีลูกซองไฟแล้วก็ XM8 ด้วยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับเพียงแต่น้องๆลงไปเล่นให้ครบ 180 นาทีเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือที่คาดหูแมวนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าไม่มีสัตว์เลี้ยงหรือว่ามีอยู่แล้วนะครับเนาะแต่สัตว์เลี้ยงไม่โหดหรือว่า skill ไม่โดนใจนะครับน้องๆก็สะสมได้เลยนะครับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือสามารถไปแลกสัตว์เลี้ยงได้นะครับเนาะก็ลงไปเล่นครบ 60 นาทีเท่านั้นนะครับน้องๆก็มารับตรงนี้ได้เลยนะครับเนาะเราก็สามารถไปแลกได้เลยนะครับน้องๆก็มาแลกได้ตรงนี้นะครับเนาะก็ทุกคนนะครับสามารถเล่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติมนะครับน้องๆก็สามารถมาแลกได้เลยนะครับเนาะถ้าสะสมครบ 15 อันแล้วนะครับน้องๆก็มาแลกตรงนี้ได้เลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงตัวไหนก็แลกได้เลยนะครับน้องๆก็แลกฟรีๆรับได้ยกเซิร์ฟแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับน้องๆเราก็วันนี้นะครับน้องๆก็คือมีการอัปเดตเข้ามาใหม่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของชุดผู้ชายนั่นเองนะครับน้องๆที่ได้อัปเดตเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเป็นชุดผู้ชายแบบเท่ๆเลยนะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาทางด้านของ Lucky Royale นั่นเองนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้เลยนะครับน้องๆเพิ่งอัปเดตเข้ามาวันนี้เลยนะครับก็แยกให้เรานะครับถึง4ชิ้นส่วนนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ามีเพชรอยู่แล้วนะครับเนาะอยากสุ่มนะครับน้องๆก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับเนาะถ้าดวงดีนะครับน้องๆก็จะออกในตู้เลยนะครับแต่ถ้าดวงไม่ดีนะครับเราจะได้โทเค็นนั่นเองนะครับน้องๆเอาโทเค็นไปแลกก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็มีเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับเรื่องของขวัญนั่นเองนะครับน้องๆก็มีทางด้านของชุดผู้ชายมีโปรไฟล์นะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของสเก็ตบอร์ดด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะชุดผู้ชายก็แยกให้เรานะครับน้องๆก็ถือว่าใส่กับเพื่อนๆหรือว่าใส่เป็นทีมได้เหมือนกันนะครับเนาะสำหรับชุดแบบนี้นะครับน้องๆก็เท่มากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจก็สามารถมาสุ่มได้แล้วกันนะครับเนาะแต่กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็คือสายเพชรสุ่มนะครับไม่ใช่สายฟรีนั่นเองนะครับเนาะก็เป็นสายเติมนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสายเติมนะครับก็อยากได้ชุดเท่ๆแรงๆนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้ก็คงตอบโจทย์แน่นอนนะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มกันได้แล้วกันนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็น่าจะมีเท่านี้แล้วนะครับเนาะก็อย่าลืมนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้ลูกซองควงถาวรนะครับน้องๆก็เป็นตอนเย็นวันนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้บัตร Garena นะครับน้องๆก็ขอกันมาเยอะๆแล้วกันนะครับเนาะวันพรุ่งนี้ตอน 10 โมงเช้านะครับเดี๋ยวพี่แจกให้ละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากได้บัตร Garena มูลค่า200 บาทนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะแจกต่อ EP ที่ 7 ละกันนะครับเนาะก็เป็น EP ที่ 8 นั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งที่นะครับเนาะคลิปนี้นะครับพี่ขอสัก300ไลค์ละกันนะครับน้องๆก็ ฝากคนละหนึ่งทีละกันนะครับเนาะปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ด้านล่างวิดีโอนะครับน้องๆก็กดกันได้นะครับเนาะแต่เบาๆคนละหนึ่งทีละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าอยากให้พี่แบบว่าทำคลิปเรื่อยๆแจกเรื่อยๆนะครับก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเท่านี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่เต็มที่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากสนับสนุนพี่นะครับไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่น้องๆเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามให้ถึงแสน sub นะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่หรือว่าเต็มระบบแล้วนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็น FC คนใหม่นะครับยังไม่ได้กดติดตามนั่นเองนะครับน้องๆสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ตอน 10 โมงเช้าละกันนะครับน้องๆเพราะว่าพี่จะแจกบัตร Garena นั่นเองนะครับบ๊ายบาย